ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมปูจาก Banpu auto car เช่นเดิมนะครับผมวันนี้นะครับทาง Banpu auto car มีผลิตภัณฑ์ใหม่หนึ่งตัวนะครับที่มาทำการเปิดตัวนะครับผมก็คือสำหรับรถตระกูล Ford Ranger นะครับเป็นรุ่น Next Gen สองพันยี่สิบสอง นะครับเรียกง่ายๆว่าตัวใหม่ล่าสุดโฉมปัจจุบันเลยนะครับผมตัวที่ว่านั้นก็คือตัวของโรลเลอร์ไฟฟ้านะครับของตัว ค่ายของ Carryboy นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาเปิดตัวใหม่ของตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนและการใช้งานว่ามันจะง่ายและสวยหล่อขนาดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของทาง Banpu auto car นะครับผมเราอยากให้เห็นถึงว่าเราใส่ใจรถลูกค้าทุกๆท่านนะครับก่อนการที่เราจะนำสินค้าแต่ละตัวเข้ามาจำหน่ายนะครับทางเราได้มีการสอนมีการ train มีการให้ช่างของเราทุกคนได้เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับเพื่อติดตั้งให้กับรถลูกค้าทุกท่านได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกลูกค้าทุกๆคันที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเราจะได้มาตรฐานเดียวกันกับของโรงงานผลิตนะครับถึงแม้ช่างเราบางท่านจะดูอายุน้อยนะครับแต่ทุกท่านก็ต้องได้ผ่านการ training จากทางผมและทางโรงงานนะครับเพื่อให้รถของลูกค้าทุกคันมีความมั่นใจเหมือนได้ทำกับทางโรงงานโดยตรงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับเชิญครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
ครับแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับกับเจ้าผลงานของทาง Carryboy ที่ติดตั้งโดยช่างของทาง Banpu auto car นะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็จะมีช่างจากทางโรงงานศูนย์ใหญ่นะครับเข้ามา training ในแต่ละยี่ห้อนะครับผมรวมถึงช่างน้องๆของทางบ้านปูนะครับก็จะเข้าทำการเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำการ ทำความเข้าใจกับตัวสินค้านะครับเพราะสินค้าในแต่ละรุ่นนะในแต่ละโมเดลนะครับมันจะมีความแตกต่างกันไม่สามารถที่จะใช้เทคนิคเดียวกันในการติดตั้งได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ช่างทุกคนจะต้องผ่านการเรียนรู้ในเบื้องต้นก่อนนะครับจากผู้ชำนาญการจากบริษัทโดยตรงนะครับเพื่อให้ช่างของเรานั้นมีความชำนาญการตามนะครับผมเดี๋ยวเราดูต่อกันเลยนะครับส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของเจ้าตัว Carryboy Roller Shutter Up ตัวนี้นะครับผมจะเป็นรหัส ซี บี แปดเก้าเก้า นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีรีโมทนะครับในการทำการเปิด นะครับแล้วก็ปิดนะครับด้วยตัวรีโมทเพียงหนึ่งตัวนะครับและยังสามารถนะครับต่อฟังก์ชัน option ในการล็อกฝาท้ายได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่กวนกับกล่องการทำงานของรถยนต์เดิมนะครับผมรวมถึงในเรื่องของการ safety นะครับถ้ามีสิ่งของเข้าไปขวางหรือว่ามีอุปกรณ์ใดๆที่เข้าไปขวางระหว่างที่ roller ทำงานกลับมานั้นตัว roller จะทำการตัดการทำงานโดยทันทีนะครับและสบายใจหายห่วงไปอีกหนึ่งส่วนนะครับเรื่องของการประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากว่าตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ของทางโรงงานเนี่ย ในเมื่อติดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะสามารถดับได้เองภายใน ห้า นาทีนะครับถ้าเราไม่กดปิดแต่ถ้าเราอยากประหยัดมากขึ้นเราก็กดปิดได้ที่ตัวรีโมทได้เช่นเคยนะครับและส่วนเรื่องการ safety หลังจากที่เราล็อกรถด้วยรีโมทไปแล้วเนี่ยแล้วก็ล็อกตัวฝาท้ายไปแล้วเนี่ยฟังก์ชันต่างๆของตัวฝาท้ายจะใช้งานไม่ได้เลยเพราะถูกตัดด้วยตัวรีโมทไปแล้วครับตัวนี้จึงเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้รวมถึงในกรณีที่เกิดใช้งานไปแล้วในอนาคตหลายๆปีหรือ ไปใช้งานอยู่ที่ไหนแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ทาง Carryboy ได้เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญตรงนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะเปิด service ขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ปลดสลักตัวเดียวก็สามารถทำให้ roller ไฟฟ้าเนี่ยตัดการทำงานกลายเป็น manual และสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเพื่อนำเข้ามา service ซ่อมตามระยะต่างๆได้ต่อไปนะครับผมวันนี้ทางบ้านปูก็ขอฝาก ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้อีกหนึ่งตัวนะครับของทาง Carryboy แล้วก็ฝากทีมช่างแล้วก็ร้านของบ้านปูไว้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจถูกใจสินค้าก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่บ้านปูออโต้คาร์แห่งนี้นะครับถูกใจประการใดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมนายปูขอตัวไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมมีสินค้าดีๆประเภทไหนหรือว่ามีเทคนิคอะไรผมจะมานำเสนอใหม่นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
Bad. After her, there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you.